ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ ดีป้า งานแถลงผลการดำเนินงานสำคัญในรอบ สาม ปี The Premier by ดีป้า ว่าขณะนี้ ดีป้ากำลังเดินหน้าเข้าสู่ปีที่ สี่ ซึ่งแผนการดำเนินงานยังจะคงให้ความสำคัญกับการส่งเสริม และนำพาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ผ่านกลไกส่งเสริมและสนับสนุนที่ถูกพัฒนาขึ้น และคงความเป็นแถวหน้าที่พร้อมทำในสิ่งที่ผู้อื่นยังไม่ริเริ่มดำเนินการ
วันนี้เป็นวันที่ครบรอบจริงๆก็เป็นผลการดำเนินงาน สาม ปีของดีป้านะครับ เราตั้งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกสิบ จริงๆเป็นพระราชบัญญัติเฉพาะให้หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่จะทำให้เศรษฐกิจและก็สังคมเข้าสู่ระบบดิจิทัลนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราดำเนินการมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำให้คนไทยทั้งหมด หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยมี literacy นะครับ เราพยายามอย่างหนักหน่วงเลยกับเด็กนักเรียนที่จบกลับมาใหม่นะครับมาทำงานด้วยกันเพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจแบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมรองรับในเรื่องของ เอ ไอ Big Data Cloud Computing นะครับ ไอ โอ ที หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในวิวัฒนาการใหม่ๆในอนาคตนะครับ เราส่งเสริมให้เกิดตัว Digital Startup ที่จะเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศนะครับ เราส่งเสริมให้เกิดประชาชนในภาค Real Sector เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี เกษตรกร หรือแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรม มีการมีการ adopt ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีไปไม่น้อยกว่า สองร้อย โรงงานด้วยกันนะครับเรามีการดำเนินงานในการส่งเสริมชุมชนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชุมชน แต่ให้ความรู้ไปถึง ห้าร้อย ชุมชนด้วยกัน ชุมชนเนี่ยคือการกระจายความเจริญสู่ท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเราอยู่ส่วนกลางอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เรามีการพัฒนาคนไม่แล้วไม่น้อยกว่า สามหมื่น คนด้วยกันในสาย professional นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นผลงานที่เราทำไม่ได้คนเดียว แต่เราทำกับเพื่อนก็เลยมาแถลงให้ทุกคนได้รับทราบกัน ต้องอยากนำเรียนว่าหน่วยงานเรา สาม ปีที่ผ่านมาเราคิดตัวก็เรียกว่า mechanism ใหม่ๆขึ้นมา เราคิดอย่างเดียวนะครับว่าเราจะไม่ได้คิดแทนทำแทนทำให้นะครับ แต่เราจะให้คนไทยผู้ประกอบการไทยสตาร์ทอัพไทยเนี่ยสามารถคิดเองทำเอง แล้วรัฐเป็น facilitator ก็คือคนสนับสนุนให้เกิด เพราะฉะนั้นทุกความเสี่ยงเรายินดียอมรับพร้อมรับกับทางผู้ประกอบการ ทุกความเสี่ยงที่ประชาชนคนไทยจะ adopt ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเราพร้อมรับความเสี่ยงนะครับ การดำเนินงานครั้งนี้เนี่ยทุกมาตรการไม่เคยมีการดำเนินงานแบบฟรี การดำเนินงานจะเป็นการร่วมความเสี่ยง ร่วมลงทุน ร่วมดำเนินงานกับภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนครับ ผมว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคงจะมีคนถามว่าหน่วยงานนี้ เป็นหน่วยงานอะไรนะครับแต่ สาม ปีที่ผ่านมาทุกคนจะถามว่าทำไมหน่วยงานนี้ยังไม่ไปทำพื้นที่นั้นทำไมหน่วยงานนี้ยังไม่มาดำเนินการในเรื่องนั้นๆนะครับผมว่าสิ่งเหล่านี้คือ feedback ที่ตอบจากเสียงภาคประชาชนว่าเราทำงานจากนักจากคนของเราทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด คน เป็นเด็ก Gen Y ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือเด็ก Gen Z เด็กรุ่นใหม่ที่เป็น New Graduate นักเรียนทุนกลับมาอยู่ที่นี่ เราพร้อมจะขับเคลื่อนประเทศไทยสู่โลกอนาคตครับ เรามองภาพว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราไม่มีงบประมาณเลยนะครับ เราทำจากจุดเล็กๆที่หลักสิบนะครับ แล้วเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหลักร้อยนะครับ แล้วเราขึ้นมาเป็นหลักพัน วันนี้เราคิดว่าประชาชนที่เป็นผู้ที่ต้องการรับใช้ดิจิทัลเทคโนโลยี นักศึกษาหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปที่ต้องการจะเพิ่มพูนความรู้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ หรือแม้แต่การเตรียมความพร้อมโลกอนาคตเนี่ยหลักไม่น้อยกว่าแสนนะครับเรากำลังมองภาพในอนาคตว่าถ้าเป็นจำนวนที่มีความต้องการขนาดนี้เนี่ยการดำเนินงานในเชิงหนึ่ง word นะครับเรียกว่าทั่วถึง inclusive บนพื้นฐานที่เรียกว่าแพลตฟอร์มจะเป็นเรื่องสำคัญของประเทศ ปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าการเตรียมพร้อมรองรับเนี่ยมันคือการสู่การปฏิบัติ การปลุกชีวิตคนไทยที่เงียบเหงามา แปด ปีเอ้ยแปดเดือนนะครับเข้าสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่คือเศรษฐกิจใหม่สังคมใหม่เนี่ยเราคิดว่าเราต้องพร้อมอะไรบ้าง หนึ่ง การลดต้นทุน สอง เพิ่มรายได้ สาม หาวิถีชีวิตใหม่ทั้งสอง scenario scenario แรกโควิดยังอยู่กับเรา scenario ที่สองโควิดดีขึ้นนะครับทั้งสอง scenario เนี่ยต้องเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงของความรู้ทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับแต่โครงสร้างพื้นฐานจำเป็นที่คนไทยต้องเรียนรู้จากพื้นฐานอาชีพเดิมวัฒนธรรมเดิมเนี่ยเราคิดว่าหนึ่งโครงการคือเราจะทำเรื่องของ Drone University ไม่ใช่เฉพาะพวก expert เท่านั้นที่บินได้ แต่ชาวบ้านก็บินได้นะครับสอง เอ ไอ for all เอ ไอ for all หมายความว่าไม่ใช่ เอ ไอ ที่เป็น academic แต่เป็น เอ ไอ ที่เศรษฐกิจทำได้ อุตสาหกรรมทำได้ ผู้ประกอบการทำได้ เราทำทุกอย่างให้มัน simplify เพื่อคนไทยทั้งหมด แต่ไม่ได้ทำทุกอย่างอยู่บนฟ้า และคนไทยจับไม่ถึงนะครับ อันที่สามเรามองภาพว่าการวาง positioning ของประเทศไทยที่เราทำเรื่อง Thailand Digital Valley เนี่ยเราอาจจะต้องรุกหนักหน่อย เพราะว่าเพื่อนบ้านเราก็วิ่งในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนนะครับ เมืองไทยจะก้าวพ้นผ่านต้องมีกลุ่มอุตสาหกรรม New Wave Thailand Digital Valley จะเป็นหนึ่งโครงการสำคัญ ในขณะเดียวกันการเตรียมพร้อมรองรับของคนไทย เราเตรียมตัวให้คนไทยรู้และประยุกต์เข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลไม่พอ แต่ต้องเตรียมพร้อมรองรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cyber Security เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะครับ ผู้ประกอบการที่ผ่านโควิดใน scenario ที่สอง หรือยังอยู่ในช่วงของโควิดใน scenario ที่สอง ก็จำเป็นต้องรู้นะครับ นั่นคือสามโครงการที่เราจะทำในปีหน้าครับ